เมื่อนั่งแล้วก็ตั้งกายตรงนะอย่านั่งหลังงอ ไหล่ห่อคอตก อย่านั่งหลังงอไหล่ห่อคอตก นั่งอกผายไหล่ผึ่ง ตั้งสติหายใจเข้าหายใจออก ให้เป็นธรรมชาติยาวๆสบายๆอย่าเกร็ง อย่าบังคับนะฮะ มือก็ประสานมาที่หน้าตัก ร่างกายต้องการอาหารจิตวิญญาณต้องการความสงบเป็นธรรมชาติความจริงที่เราหนีไม่พ้น นะร่างกายต้องการอาหารจิตวิญญาณต้องการความสงบ ดังนั้นเราก็มาสร้างความสงบจิตสงบใจกันนะ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์สาวก ขอถวายความเคารพแด่ หลวงพ่อพระธรรมสิงหบุราจารย์หลวงพ่อจรัญทิตธรรมโม พระอุปัชฌายะหลวงพ่อพระครูภาวนานุกูล พระกรรมวาจาจารย์ หลวงพ่อพระครูปัญญาประสิทธิคุณพระอนุสาวนาจารย์ หลวงพ่อกันหาจันทโชโต หลวงพ่อพระครูโสพลธรรมพานฟองกันตสีโลซึ่งเป็นบุรพาจารย์ของวัดแห่งนี้ และหลวงพ่อเจ้าคุณโชดก ซึ่งท่านเป็นพระอาจารย์ใหญ่ ผู้สอนวิปัสสนากรรมฐาน แบบพองหนอยุบหนอเป็นท่านแรกของประเทศไทย นอกจากนี้ไปธรรมาภาพ ก็จะได้แสดงธรรมบรรยาย ญาติโยมก็นั่งภาวนาเอาจิตจดจ่อไปที่หู เมื่อมีเสียงมากระทบ คือเสียงธรรมเทศนา เราก็ฟังไปนะให้รู้ คำเทศนานั้นไปด้วยเป็นการ ชำระจิตชำระใจไปด้วยการภาวนาด้วย ส่วนที่หนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็ฟังธรรมบรรยายไปด้วย สำหรับธรรมบรรยายในวันนี้ อาตมาภาพก็จะน้อมนำเอาสิ่งละอันพละน้อย เป็นเกร็ดความรู้ ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญ ท่านได้เมตตาแนะนำ มาบอกแก่ญาติโยมซึ่งเป็นเรื่องที่ น้อยคนนักในปัจจุบันนี้จะทราบ น้อยคนนักในปัจจุบันนี้จะทราบ เพราะเป็นเรื่องของคนรุ่นเก่า พระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญท่านเคยสอนไว้ในโบสถ์ แต่มาก็จำมาตั้งแต่เป็นสามเณร และก็เห็นว่ามีคุณค่าดี อีกท่านตลอดระยะเวลาหลายปีมานี้ โดยส่วนตัวและอาตมาก็ลืมไปเลย จึงไม่เคยนำมาบอกใครไม่เคยนำมาเทศ ไม่เคยนำมาบรรยายให้ใครที่ไหนฟัง มีเมื่อ4 วันที่แล้วตอนใกล้ๆงานศพ100 วันหลวงพ่อ ก็นึกถึงได้ก็มาเล่าให้พระเณรในวัดฟังไปแล้วครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้เห็นว่าท่านสาธุชนมากันจำนวนมาก และท่านทั้งหลายก็เป็นลูกศิษย์ในพระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญกันทั้งสิ้น ก็สมควรที่จะได้รับทราบ สิ่งที่จะพูดต่อจากนี้ไป ซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญท่านได้เรียนรู้มาจาก ครูบาอาจารย์ของท่าน นะเป็นเกร็ดความรู้ที่ญาติโยมอาจจะ นำไปใช้กับตัวเอง ซึ่งคนโบราณเขามีความเชื่อถือ มีความเชื่อมั่น มีความศรัทธา ว่าเมื่อ สำเร็จสิ่งที่ จะกล่าวต่อจากนี้ไปแล้วก็จะทำให้เรานั้น นะเป็นผู้ที่มีกินมีใช้ โดยไม่หมดไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จน ไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จน ไม่ลำบากลำบนไม่จนกว่าใครเขามีแต่ความร่ำรวยอุดมสมบูรณ์และไปไหนก็จะแคล้วคลาด รอดปลอดภัยจากพิบัติภัยทั้งปวงได้ สิ่งที่อาตมาจะกล่าวนี้ก็คือ เรื่องของข้าวเปลือก พิรอด ข้าวเปลือกพิรอด ซึ่งหลวงพ่อจรัญท่านเล่าให้ฟังว่าท่านได้ตำรานี้ มาจากหลวงพ่อเดิมพุทธสโร แห่งวัดหนองโพ อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ซึ่งท่านเคยไปเรียน วิชาคชศาสตร์มาจากหลวงพ่อเดิมนั้นนะวิชาคชศาสตร์ การต่อช้างการเลี้ยงช้างการบังคับช้าง หลวงพ่อเดิมก็ได้สอนสรรพวิชาต่างๆมากมาย หนึ่งในนั้นก็คือวิชาข้าวเปลือกพิรอด พอพานสระอิรอเรือหออ่างดอเด็กจำให้แม่นนะท่านจะได้ไปบอกลูกบอกหลานต่อได้ ข้าวเปลือกพิรอดพิมาจากคำว่าพิเศษ รอดก็มาจากรอดพ้นอันตรายมาได้ ก็คือรอดอย่างพิเศษ รอดอย่างวิเศษ รอดอย่างปาฏิหาริย์ ข้าวเปลือกพิรอดนั้นไม่ใช่ของหายากอะไร แต่ต้องอาศัยความเพียรความเป็นคนเจ้าสังเกตนะฮะ ข้าวเปลือกพิรอดนี้ถ้าใครมีแล้ว ก็จะมีกินมีใช้ไม่อดไม่อยาก ไม่ลำบากลำบน เหมือนกับที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญท่านเล่าว่า ถ้าพระภิกษุสามเณร ที่มาบวชที่วัดอัมพวัน ถ้าจะราสิกขาบท ไม่ว่าอะไร ขอบิณฑบาตสักข้อจะได้ไหม ถ้าข้าวสารวัดอัมพวันหมดเมื่อไหร่นะค่อยสึก ถ้าพระภิกษุรูปไหนเผลอไปรับปากหลวงพ่อ ก็จะไม่มีใครได้สึก เพราะไม่ปรากฏว่าข้าวเปลือกข้าวสารวัดอัมพวันจะเคยหมดไปสักครั้งหนึ่งไม่มี เพราะเวลาจะหมดก็มีคนเอามาให้เรื่อย จนถึงปัจจุบันนี้ เมื่อหลวงพ่อทำบุญสวดอภิธรรม100วันนั้นก็มีลูกศิษย์ลูกหามาออกโรงทานมากมายตลอดทุกวันไม่จบไม่สิ้นแม้ครบ100วันไปแล้วก็ยังมีคนไปกราบไปสักการะเอาของไปถวาย ปรากฏว่าไม่เคยมีที่วัดอัมพวันจะหมดอดอยาก เหตุที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าข้าวเปลือกพิรอด นี้ส่วนหนึ่ง ส่วนสำคัญก็คือหลวงพ่อท่านเป็นพระอริยะเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์เป็นผู้มีธรรมอันประเสริฐก็ย่อมเป็นธรรมดาที่อุดมไปด้วยโภคสมบัติและลูกศิษย์ของหลวงพ่อก็จะอุดมไปด้วยโภคสมบัติและอริยสมบัติเช่นเดียวกัน สำหรับตำราข้าวเปลือกพิรอดนั้นเป็นยังไง ข้าวเปลือกที่รอดโดยปาฏิหาริย์ หนึ่ง รอดมาจากนา ไม่ถูกนกไม่ถูกหนูกัดกิน นะรอดมาได้จากการหล่นลงไปจากรวง ไปสู่พื้นดินเบื้องล่างอยู่ในรวงมาได้ปกติ มานวด มาสีก็รอดออกมาได้เป็นข้าวเปลือก นะพอสีไปแล้วข้าวเม็ดอื่นก็เป็นข้าวสารกระเทาะเปลือกไปแล้ว แต่ข้าวเปลือกอันนี้ก็ยังรอดมาจากโรงสีได้ซึ่งไม่ธรรมดา เมื่อรอดมาแล้วก็ ผ่านระบบการตรวจสอบของโรงสีอีกที่จะบรรจุเข้าสู่หีบห่อ มาอยู่ใน ร้านค้ามาอยู่ในร้านสะดวกซื้อมาอยู่ตามห้าง รอดมาได้ นะเมื่อเอาออกมาแล้วรอดจากแม่บ้าน คุณแม่ของเราหรือเด็กรับใช้ที่หุงข้าวทำกับข้าวให้เราทานหรือสีภรรยาเรา หรือบางคนก็สามีเป็นคนทำอาหารให้ภรรยาทานเนี่ย ก็ยังรอดจากการซาวข้าวมาอีก พอซาวข้าวแล้วเขาก็จะเห็นว่ามันมีเม็ดข้าวเปลือกเขาก็จะหยิบทิ้งนะก็รอดมาได้แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือเอาไปหุงต้ม ซึ่งต้องโดนความร้อนอย่างมหาศาลเนี่ย ก็สามารถรอดมาได้อีกเพราะขนาดข้าวสารธรรมดายังพองตัวหมดเลย ข้าวเปลือกทั่วๆไปก็แตกหมดนั่นแหละ แต่มันจะมีข้าวเปลือกบางเม็ดที่มีคุณสมบัติพิเศษ ที่เรียกข้าวเปลือกพิรอดเนี่ยก็จะรอด ไม่แตกตัวไม่ปิตัวนะฮะแล้วก็เป็นเม็ดข้าวเปลือกธรรมดาเนี่ยมาอยู่ในจาน ทีนี้ถ้าเราเจอเม็ดข้าวเปลือกอันนั้นน่ะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญท่านบอกว่าตามตำราที่หลวงพ่อเดิมสอนเนี่ย ให้เราตั้งนะโมสามจบ เมื่อตั้งนะโมสามจบแล้วก็กลั้นหายใจ จำไว้ให้ดีนะ แล้วก็หยิบ ในขณะที่หยิบก็ให้บริกรรมภาวนาว่าอะสังวิสุโลปุสะภุพะ นั่นก็หยิบขึ้นมา พอหยิบเสร็จแล้วก็เอามือคลึง สังเกตดูให้ดีว่ามันมีรอยแตกไหม ถ้ามีรอยแตกมีรอยปิแม้แต่นิดเดียว ก็ทิ้งไปได้เลยเพราะว่าใช้ไม่ได้ไม่ใช่ข้าวเปลือกพิรอด นะทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะ เมื่อเราเจออยู่ในจาน ซึ่งตักมาหรือคดมาจากหม้อข้าวเนี่ยหรือจะไปตามร้านค้าที่ไหนก็แล้วแต่ นะไปสั่งอาหารข้าวราดแกงนะหรือว่าจะเป็นข้าวสวยแล้วก็แกงกับแบ่งมาเป็นถ้วยอะไรก็ตามแต่เนี่ยเราเห็นข้าวเปลือก นะซึ่ง อยู่ในจานข้าวสุกของเราเนี่ย นะก็ตั้งนะโมสามจบ แล้วก็เอามือหยิบ เฉพาะเม็ดข้าวเปลือกเม็ดนั้นแต่ในขณะที่หยิบนั้นน่ะ ให้กลั้นใจแล้วบริกรรมภาวนาว่า อะ สังวิ สุโลปุสะภุพะมี9ตัวอักษร อะสังวิสุโลปุสะภุพะ แล้วก็กั้นใจหยิบขึ้นมาหยิบมาก็มาคลึง แล้วก็ดู ให้ละเอียดนะว่ามีรอยปิรอยแตกไหม ถ้ามีรอยปิรอยแตกแม้แต่นิดเดียวใช้ไม่ได้ไม่ใช่กระปุกพิรอด แต่ถ้าไม่มีเก็บไว้เลย เอาพลาสติกอะไรห่อให้ดีเก็บใส่กระเป๋าให้เรียบร้อยพอมาถึงบ้านล้างให้สะอาดเอาทิชชู่หรืออะไรซับให้ดีและใส่ตลับไม่น่าหิ้งพระ แล้วหาให้ครบ9เม็ด แบบเนี้ย ต้องครบ9เม็ดนะ แต่ถ้าเราไปเจอเม็ดที่2เมื่อไหร่ ก็ไม่เริ่มจากบทว่าอะสังวิสุโรปุสะภุพะแต่ต้องเริ่มจากบทว่าสังวิสุโลปุสะภุพะอะ ถ้าไปเจอเม็ดที่3ก็เริ่มจากคำว่าวิสุโลปุสะภุพะอะสัง ถ้าไปเจอเม็ดที่4ก็เริ่มจากสุโลปุสะภุพะอะสังวิ สุถ้าไปเจอบทต่อไปก็อย่างเงี้ยหมุนไปให้มันได้9ในอะสังวิสุโรปุสะภุพะเมื่อครบ9แล้ว ก็จะใส่พระอบไม้บูชาที่บ้านก็ได้ จะไปเลี่ยมทองเลี่ยมเงินเลี่ยม พลาสติกกำน้ำอะไรก็ไม่เป็นไรหรอกตามแต่อัธยาศัย รักษาไว้ให้ดี นะฮะเพราะว่าเป็นของดีตามธรรมชาติมีอานุภาพยิ่งกว่าพระล่วงลางปืนพระหูยานลพบุรี พระเบญจภาคีสมเด็จวัดระฆังพระนางพญาพระรอด พระ อะไรต่อมีอะไรที่เขาหากันราคาเป็นร้อยล้านพันล้านพระกริ่งวัดสุทัศน์พระอะไรอะไรก็ ไม่มีอานุภาพจะสู้ ข้าวเปลือกพิรอดนี้ได้นะเพราะว่าไม่ใช่ธรรมดา รอดมาจากนกจากกา จากรวงข้าวที่จะต้องหล่นลงไปในดิน นะแล้วก็รอดมาจนถึงโรงสี แล้วก็สีเนี่ยมันแทบจะไม่เหลืออะไรแล้ว แล้วก็ยังรอดมาจนถึงระบบตรวจสอบของโรงสีก่อนที่จะแพ็คใส่หีบห่อของโรงงานของโรงสีที่จะมานำขายสู่ประชาชนเนี่ย แล้วไปหุงต้มนี่คนที่หุงคนที่ซาวข้าวเขาก็ต้องดู ข้าวเปลือกเขาก็เก็บออกหมดก็ยังรอดมาได้ และที่สำคัญนะซึ่งมันไม่น่ารอดก็คือตอนที่ไปถูกหุงต้มเนี่ย ซึ่งใช้ไฟความร้อนอันมหาศาลเนี่ยกว่าน้ำจะเดือดแห้งหมดเนี่ยกว่าจะสุกเนี่ย ข้าวสารธรรมดายังพองแตกตัวหมดเลย นับภาษาอะไรกับข้าวเปลือกจะไปรอดนะ แต่สิ่งที่อาตมากล่าวนี้ เมื่อแรกๆอาตมาก็รู้สึกเฉยๆนะ แต่พอหลวงพ่อท่านสอนเราก็เห็นว่าเป็นสิ่งอัศจรรย์ดี ก็ลองสังเกตดูปรากฏก็ได้นะ แต่กว่าจะได้9เม็ดเนี่ยนะ ใช้เวลาเกือบ10 ปี ตั้งแต่เป็นสามเณรยันบวชเป็นพระ นะบางปีไม่ได้สักเม็ดหนึ่งนะ นานๆเลยถึงจะได้นะ แล้วบางครั้งเนี่ยพอเอามือมาคลึงดูมันก็แตก ใช้ไม่ได้นะต้องเอาที่ไม่แตกนะ ต้องสมบูรณ์เลยเรียกว่าข้าวเปลือกพิรอดนะ พอพานสระอิรอเรือออ่างดอเด็กพิรอด แปลว่ารอดมาอย่างพิเศษพิมาจากคำว่าพิเศษนั่นเอง รอดก็คือรอดพ้นนะรอดพ้นมาจาก การกระบวนการต่างๆดังที่กล่าวมาแล้ว วันนั้นคุยกับลุงกิจซึ่งเป็นคนขับรถประจำวัดเนี่ยลุงกิจแกก็บอกว่าสมัยเด็กๆแกก็เคยได้ยินคนเฒ่าคนแก่พูดมากัน เรื่องข้าวเปลือกพิรอดเนี่ยแต่ก็ไม่รู้หรอกว่าเขาทำกันยังไงนะเขาหากันมาจากที่ไหน นะนี่แหละคือวิธีการโยมก็จำไว้นะ แต่ส่วนหนึ่งถ้าเรามองไปในแง่ธรรมะก็คือ ครูบาอาจารย์สมัยก่อนท่านอาจจะสอนให้เราเป็นคนเจ้าสังเกต เวลาจะทานอาหารอะไรก็จะได้รู้จักสังเกตสังกาเห็นฝุ่นเห็นผงอะไรก็ ต่างๆพวกนี้ก็มีส่วนนะ คือให้มีสติ มีสัมปชัญญะอยู่กับตัวเองเป็นคนเจ้าสังเกตมีสติอยู่เสมอๆไป แต่ก็ปรากฏว่าใครที่ทำสำเร็จแล้วเนี่ย หลายๆคนก็ยืนยันว่าไม่อดไม่อยาก อุดมสมบูรณ์ที่จะไม่มีกินนะไม่เคยมี จะมีนาคมีน้อยเท่านั้นเองนะ ขึ้นอยู่กับวิบากกรรมในแต่ละช่วง ของตัวเองนะ เรียกว่าข้าวเปลือกพิรอดนะเป็นตำราโบราณเก่าแก่มาแต่ช้านาน น่าจะประมาณครั้งกรุงสุโขทัยหรือไม่อย่างไรก็ไม่มีใครยืนยัน แต่คนสมัยก่อนเขาก็นิยม แบบนี้ แล้วบางคนก็หาสำเร็จ9เม็ดจริงๆบางคนก็ไม่สำเร็จก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนานะ แต่โดยส่วนตัวอาตมาแล้วใช้เวลาตก10ปี นะจึงจะได้ครบ9เม็ดเนี่ย10ปีกว่าด้วยซ้ำไป นะ แต่พระเพื่อนๆกันก็เคยลองเก็บท่านก็ท้อไป เพราะว่าเก็บได้ 2-3 เม็ดมันก็ไม่ได้อีก ท่านก็ไปวางไว้ตรงไหนก็ลืม บางทีก็ลืมบทสวดไปแล้วว่ามันได้กี่เม็ดนะเพราะว่ามันจะไปเริ่มต้นจากอสังวิสุโรปุสพุพะเดิมไม่ได้ มันต้องนับเม็ดไปสมมติว่าถ้าได้ไป3เม็ดแล้ว ก็จะต้องเริ่มจาก วิสุโรปุสพุพะสังอะอย่างนี้เป็นต้นคือมันต้องมีการ หมุนนะให้เป็นวงกลม นะให้ได้9ตัวอักษรนี้ อันนี้ก็เป็นสิ่งละอันพละน้อย ที่ครูบาอาจารย์ท่าน แนะนำสอนมา